ครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้เราก็ลงดินมาทั้งวัน ตอนนี้จะพามาดูตรงนี้เป็นสระของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นเนิน ที่เราจะเอาบ้านมาลงวันนี้ก็ให้พี่แมคโครเพื่อนมาย่ำแล้วครับ ย่ำให้ดินมันแน่นๆก่อน เดี๋ยวเราจะเอาลูกรังมาลงอีกชั้นหนึ่ง นี่ ตอนนี้ก็นู่น ให้พี่แมคโครเพื่อนย่ำไอ้นี่ให้ ย่ำ ขอบนี้ให้นี่เห็นไหม ริมคลองไส้ไก่แล้วเนี่ย ย่ำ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 ไปนู่นนะ ให้มันแบบ ดินมันแน่นลงไปเดี๋ยวเราก็จะเอาลูกรังมาลงอีก ตอนนี้ก็ รอฝนอย่างเดียวครับ ฝนมามันจะได้แน่น สัก ฝนสองฝน รับรองแน่แน่ทีนี้ ตอนนี้ก็ พี่เพชรพามาล่าสุด พามาดูตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ ปรับพื้นที่ น่าจะเหลือประมาณ 90% แล้วพื้นที่ที่เราปรับไปเนี่ย เสร็จไป 90% แล้ว อีก 10% คือรอให้แน่น ให้ฝนตกมาแล้วดินแน่น เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้ลูกรังมาลง อีกหนึ่งรอบ ไล่เข้ามาตั้งแต่ปากทาง ยันตัวบ้าน นั่นแหละก่อนที่เราจะ นั่นเราต้องดู ฟ้าดูฝนก่อน เห็นไหม ตอนนี้นะครับนี่ ตอนนี้ก็ ทาง นู่น ไปลานบ้านเรา คลองไส้ไก่ จากนั้นก็ปึ๊บมานะครับตอนนี้ก็เนาะ วันนี้ก็ทั้งวัน ลุ้นกันทั้งวันเลยวันนี้ นี่ เห็นไหม บรรยากาศรอบๆยาวไปนู่น คลองไส้ไก่เรา นี่ ครับตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว
40เที่ยวพอดี
นี่ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก2คันที่กำลังเข้ามา น่าจะจบอีก2คันนี้แหละ เพราะว่า โอ้ยคนจีกตั๋ว สาวขอนแก่นตัวเนี่ย
สาวขอนแก่นค่ะ
สาวขอนแก่นค่ะ
นี่ ซุ้มทางนี้นะคำนวณซุ้มออกมาแล้วได้15ซุ้ม
15
15ซุ้มในบ้านอีก2ซุ้มแต่แล้วเรายังไม่ทำ เราค่อยๆให้ดินมันแน่นก่อนเดี๋ยวเราค่อยทำ
ใจเย็นๆทีละสเต็ป
เราย้ายบ้านก่อน
ใช่
ได้จ้ะ
นี่ ตอนนี้สาวขอนแก่นก็ไปยืนดูที่ฝุ่น โอเค ตอนนี้ก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่
โอเคสุดท้าย
สองเที่ยวสุดท้าย ส่วนสาวขอนแก่นก็อยู่นู่น อันนี้ต้องยกความดีให้พี่แมคโครเพื่อนนะโอ้โห สุดยอดมากเลยครับ นี่เห็นไหม
ใช่แน่นมาก
แน่นมาก
แน่นมาก
เดี๋ยวไปแจกตั๋วเพื่อนก่อน เป็นไงสองเที่ยวจบแล้ว
แล้ว
แต่มีลูกรังอีกเซตหนึ่งเด้ออันนี้เซตดินก่อน
อันนี้เซตดินแต่เซตดินก็ดูล้อนะแน่นแล้ว
ดู แน่น
แล้วก็ไม่ใส่เออก็ใส่เกิบไม่ใส่ เออเสียบไป
นี่เกือบเสียบไว้ขับรถลำบากเด้ เห็นไหม
เรียบร้อย
สาวขอนแก่นก็นั่น
ใช่เราก็รอให้ฝนมันตกสักฝนหนึ่ง แล้วเราก็ให้แดดมันออกสักแดดหนึ่งและพอดีเราทำที่นู่นเสร็จแล้วก็มานี่มาลงลูกรังเคลียร์ให้มันงานดูรอยดิน
โอเค
ดูรถวิ่ง
นี่10 ล้อวิ่งก็
ไม่มียุบ
ไม่ยุบ โอเคตอนนี้ก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมการถมดินคุณต้องเอาขี้เลนออกก่อนไม่เอาขี้เลนออกคุณจะปิ้น
มันจะปิ้นถอยหลบต้องทำงานกัน โอเคปิดคลิปไปหน่อยแล้ว
คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะเสร็จแล้ว
บ๊ายบาย
สองคันสุดท้ายสู้